ผู้เสียหาย 35 คนเข้าแจ้งความตำรวจสน.ลุมพินี หลังกดเงินสดจากตู้ ATM ในพื้นที่สน.ลุมพินี และเงินหายออกจากบัญชีมากกว่าจำนวนที่กด ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งจากธนาคาร พบว่าเงินของลูกค้าที่หายไปถูกถอนออกจากบัญชีในประเทศยูเครน นายบรรหารศิลปอาชาวอนวุฒิสภา เลื่อนการประชุมพิจารณาพรบนิรโทษกรรมเป็นวันพรุ่งนี้วันรอให้ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันเดียวกับการตัดสินคดีปราสาทเขาพระวิหาร อาจควบคุมผู้ชุมนุมได้ยาก พร้อมยืนยันหากวุฒิสภาคว่ำร่างพรบจะไม่ให้ยกร่างขึ้นมาอีก รองประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียกประชุมเจ้าของร่างพรบปรองดอง และร่างพรบนิรโทษกรรมรวม 6 ฉบับ เพื่อขอให้ถอนร่างทั้งหมดออกจากสภา ลดความขัดแย้ง และไม่ให้สถานการณ์การชุมนุมของผู้คัดค้านบานปลาย
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ SME จากไทยพาณิชย์